ไอ้คันที่ยกส่ง ไปโต
เอา มาไอตัวนึงโอ้ยตี 5แล้ว
ยกจนท้อ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ตัวแรกของผมนะครับ นึกว่าจะไม่ได้เจอหน้าซะแล้วนะครับ
6
116ครับ มาตกกุ้งนะครับเรามาตกกุ้งกันนะ ไปด้วยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมอยู่ที่แพวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้เราจะ ไปแข่งตกกุ้งกันนะครับวันนี้มีผม มีน้องบังครับแล้วก็มีนักเก่ง3 คนวันนี้เบ็ดคนละ4
สวัสดีครับ
คันนะครับ เดี๋ยวไปตกกุ้งแข่งกันนะว่า ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับเก็บของใส่เรือกันนะครับเดี๋ยวก็จะออก ไปที่แม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับผม
ทำไมมันที่แปลกๆ
คำใหญ่คำ
มา
จัง
ใหญ่
แล้วตัวแรกครับอุ้ยปลาตะโกก
อุ้ยปลาตะโกกใหญ่จัง
หีตะโกกมากิน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ที่ตะวิ่งพี่
ฮะ
ต้องใช้เลย
มาเดี๋ยวผมตั้ง
ขาดด้วย
โอ้เรากินคันตกกุ้งนะเพื่อนๆดูดิเนี่ย โค้งอย่างนี้เลย
ได้ถูก ลากลายเข้าตรงอีกเลย
ไอ้ที่ออกมาเอาเลย ที่จริงเลย
ลากเข้าตรงอีกเลย
เรียบร้อย มาตกกุ้งนะครับเรามาตกกุ้งกันนะ <laughs> ได้โกกเฉย โอ้ตัวสุดใหญ่ด้วยอ่ะ อ๋อ
ฝนตกอีกแล้ว
เฮ้ย รังควานจัดอะ
แต่บางจักร
มาแล้วครับ1แต้ม นี่ อาจารย์เก่งนะครับโอ้นำแล้วครับ 1-0 ไม่เรียกเลยเห็นนะเอาขึ้นมาแล้ว กุ้งแม่น้ำนะครับ โอ้ยหลุด
อย่างโล
ติดฝนนะครับผมตอนนี้มาอยู่บนแพนะครับ
ไม่โดนเลย ได้ นานจะโดนจับกับเขาที
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ติดตรงไหนมา โอ้ กิ่งไม้ กิ่งไม้อยู่นี่เอง
ได้ครับ
โอ้ติดไม้นะครับไม่ใช่กุ้งครับ มาอีกแล้วครับเพื่อนๆ อาจารย์เก่งมาอีกแต้มหนึ่งนี่ โอ้ 2-0แล้วนำ เอ้ยแอบเอากุ้งไปเกี่ยวเปล่าวะเนี่ย
ยกตรงไหนมาเนี่ย
โอ้
ไปเดินที่สิ่งมันปั๊บเลย
เอ้ยของเรายังเงียบนะครับ ลุ้นกันต่อครับ เขาหนีไป2แต้มแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย บังได้แล้วบังได้แล้วดูกุ้งหรือปลา <laughs> ก็เหครับ เอาใส่เรือไว้ นี่ โอ้มาอีกแต้มแล้วนะครับนี่ เต็มปากเลย โอ้ 3-0 นะ สงสัยเราจะแห้วอ่ะดูท่าแล้ว <laughs> โอ้ มาอีกแล้วครับโอ้แต้ม4ตัวสวยตัวสวยครับ 4-0 โมฆะนะ รอบนี้ สู้ไม่ไหว ใช่ป่ะไม่รู้ โอ้โหไม่ใช่ เรือสั่นโหพาหลอนแล้ว โหมาอีกแล้ว
อ้าวนี่คือทะเล
ไอ้เหี้ยทะแลดใหญ่ด้วยนะไอ้สัส
ตัวอะไรนะ
ปลาทะแลด
ชะเลชะเล
โอ้ เป็นบ้าไปแล้วตกอยู่คนเดียว มา3คน อีกแล้วแต้มที่5กล้ามเหลืองครับนี่ โอ้
นี่มือที่
ไอ้คันที่ยกส่งเมื่อกี้นะ
เอ้านี่อีก
อันนี้ ไอ้คันลงสวยจัง
ปลากด
อุ้ยปรากฏคัง อุ้ยดีแล้วติดขอบปากไปโตซะ
เฮ้ย เอาทั้งกุ้งทั้งปลา กุ้งสินี่ แต้มที่อะไรเนี่ย
หก
6ก็แล้วเหรอ
หกแล้ว
แกเอาไปนั่งตกคนเดียวเลย
นี่โอ้
โอ้หนีบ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  ดูทรงแล้วไม่ได้กิน ไม่ได้กินแน่
กระทิงตัวเบลอเลย
โอ้ยปลากระทิงเหรอ
เดี๋ยวใส่ไว้ ไม่เอา
อุ้ยกระทิงใหญ่จัด
โอ้โห กระทิง
โค้งเนี่ยใครกินแก้วเลย
นี่ ทิงใหญ่ โอ้ มาไงวะเนี่ยเนาะ
ตัดแม่มเลย โอ้โห
อีกแล้ว
พอดี
ครีม
น่าจะปลาหางแดง ว่าลูกปรากฏครั้งนี้ครับ
โอ้ลูกปลากดคัง ที่ปล่อยไว้ป่ะเนี่ย ที่ซื้อมาปล่อย
ปล่อยไว้เมื่อกี้ตัวใหญ่
ตัวนี้เราก็ปล่อยนะครับเมื่อกี้ก็ปล่อยตัวนี้ก็ปล่อย
รอ10 โล
ใช่ใช่เดี๋ยวเราถึงหน้าดูแล้วเราจะทำคลิป
ร้องไห้กับปากกา
ปลายคัน ยุกยิกยุกยิกนะครับ ไม่รู้ใช่กุ้งหรือเปล่า ลองเช็คดูหน่อย ไม่ติดครับไม่ติด ไม่ติด
น่ะโอ้โถ
โดนแล้วอุ้ย
โอ
โอ้หลุด้
ย โอ้โห
หอยพลาดตั้งแต่แรก
ใช่เลยนะ
ใช่ปะ
ดุกใช่เลยนะ
ใช่
ตองขึ้นไหม
เอาขึ้นมาเปลี่ยนเช็คเหยื่อเปลี่ยนหย่อนเหยื่อที่เดิมเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็หย่อนที่เดิม
ขึ้น ขึ้นมาดูเหยื่อ ดูเหยื่อมาดูมาเช็คให้
โอ้ยกไม่ติด
ใช่เขาย่ำเร็ว หย่อนเราจะได้หย่อนไกลน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บางมาแล้ว นี่
ตบเด็ก
อุ้ยไม่เด็กแล้วเนี่ยใส่มากำลังดี เฮ้ยเขาเท่าไหร่นะ 4-1 แล้วว่ะ เรายังเป็นไข่อยู่เลย กลมๆ
เมื่อกี้ผมกำลังจะแซวตัวเองเลยว่าเลิกเลยนะเลิกเลยนะแต่ไม่โดนไม่มีตังค์
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย
เอาต่อไม่ได้ไง
มาไอตัวนึงโอ้ย ตี 5แล้ว
2
ยกหลุดมาทั้งคืน ยกจนท้อ
216
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ตาแดงๆมาแล้วครับกุ้งตัวแรกของผมนะครับ นึกว่าจะไม่ได้เจอหน้าซะแล้วนะครับนี่
116
116ครับ
หวยออกได้สวยเหลือเกินนะ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ครับตอนนี้เรากลับมาที่เพกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ
อันนี้มันตอบ
เอาผลงานมาเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ
ได้เลี้ยงวะ ดีดน้องเด้งน้องเด้ง
หล่นในนู้น
มีพี่ใหญ่อยู่ตัว
วันนี้ อาจารย์เก่ง top form ครับ นี่ กุ้งนี้ของ อาจารย์เก่งครับของ สายเก่งไทยวิถีชาวบ้านครับ10 ตัวพอดีเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม
2 4 6 8 10
เดี๋ยวมาดูผลงาน ของผมก่อน <laughs> กำลังบัง <laughs> ยกไม่ติด งาน
หมดแล้วกุ้งอ่ะ
หมดแล้ว3 ตัว
<laughs> มีกระทิงใหญ่
ไปแล้วไปแล้ว
ทิงใหญ่
โอเคนี่คือผลงาน ของเราเมื่อคืนครับ
ตากฝนด้วย
ใช่พอดีฝนตกนะครับแล้วก็ ไปหลบฝนก็ยังเปียกเหมือนเดิมนะครับก็เลย ช็อตที่ ตกกุ้งกลางสายฝนเราก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็จะมีเฉพาะ ช่วงที่ฝนมันหยุดแล้วที่เราถ่าย มาให้เพื่อนๆนะครับ
มีหลบฝนบนแพ
ไปหลบฝนที่อะไรนะแพอะไรนะ
บางกระจะ
บางกระจะนะครับ โอเคสำหรับทริปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ทริปหน้าผมน้องเก่งน้ำบางนะครับจะไปตกปลาที่ไหนก็ ฝากเพื่อนๆ คอยติดตามผลงานเรากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ